สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master Ming หก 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 ลัคนาราศีพิจิกนะครับ กับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าจันทร์ที่ สิบเก้า กันยายนเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นนะครับ ดาวไปอยู่ที่เรือนกัมมะคือเรือนการงานสองดวง และอีกหนึ่งดวงคือดาวเจ้าเรือนการงานมาอยู่ที่เรือนลาภะ นะครับ ส่วนดาวการเงินคือดาวพฤหัสนั้นไปอยู่ในตำแหน่งตีโกณร่วมธาตุน้ำกับชาวลัคนาราศีพิจิก แล้วก็ไปเล็งกับดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวอาทิตย์ จึงเป็นสัปดาห์ที่ดีเป็นสัปดาห์ที่เด่นในเรื่องของการงาน ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิก แล้วมีความรู้สึกว่าช่วงหนึ่งหรือสองสัปดาห์ที่ผ่านมางานมันมีการสะดุดอะไรเล็กๆน้อยๆ ก็ขอให้รู้ไว้เถอะว่าเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้น มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เข้าที่เข้าทางขึ้นในสัปดาห์หน้านี้ แล้วก็เป็นสัปดาห์ที่นะครับ เป็นสัปดาห์ที่ ดาวนะครับไปอยู่ที่เรือนเอ่อกัมมะสองดวงตรงนี้นั่นคือดาวพุธเจ้าเรือนลาภะเนี่ยคือดาวเจ้าเรือนลาภะกับเรือนการงานมันสลับเรือนกัน แต่เป็นการสลับเรือนเกษตรที่ดีอ่ะเกษตราธิบดีหมายถึงความมั่นคงนะครับ เป็นการสลับเรือนที่ดี นั่นหมายความว่า งานจะเข้าที่เข้าทางขึ้นอย่างมากนะครับ แต่สัปดาห์หน้าก็เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องระวังในเรื่องของรายจ่ายนะครับ การเงินน่ะดีอยู่แต่ใช้จ่ายเงินมือเติบพยายามยั้งยั้งตัวเองไว้บ้าง นะครับวันจันทร์และวันอังคารเป็นสองวันที่ดีเป็นสองวันแห่งความเบิกบานหรือความรักจะทำให้คุณมีความรู้สึกแช่มชื่นในหัวใจมากขึ้น นะวันพุธเป็นวันที่คุณจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินวันพฤหัสเป็นวันที่ชาวพิจิกจะต้องระวัง วันพฤหัสจะต้องระวังนะครับอย่าไปตัดสินใจอะไรที่มันผิดพลาดอย่าอารมณ์เสียง่ายอย่าเอาโทสะนำสติระวังเรื่องการขับรถขับรานะครับอย่าไปช่วยเหลือใครที่ทำให้ตัวเองนั้นจะต้องลำบาก นะอะไรที่คนอื่นมาขอความช่วยเหลือแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราประเมินแล้วว่าอันนี้กูช่วยไปกูก็ไม่สบายใจแล้วกูก็ต้องลำบากต้องกับเบียดเกษียณให้ใจดำไปเลยครับไม่ต้องไปช่วยหรอกนะวันพฤหัสระวังจะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดใจมาให้วันศุกร์เป็นวันที่ดีมากการงานดีมีความสำเร็จดีอาจจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างในช่วงวันศุกร์วันเสาร์เป็นวันที่จะมีรายจ่ายต้องระมัดระวังเรื่องการเงินการทองระมัดระวังเรื่องรายจ่ายระมัดระวังเรื่องการใช้เงินมือเติบ นะครับอะไรที่ไม่จำเป็นก็อย่าไป F อย่าไปซื้อมันมากนะในช่วงวันเสาร์ตัดสินใจอะไรเรื่องเงินจะผิดพลาดทั้งหมดให้ระวังนะครับวันอาทิตย์ก็สบายๆชิลๆนะ ส่วนในเรื่องของความรักผมคงจะอธิบายไว้ในสองรูปแบบดังต่อไปนี้ คนที่มีแฟนคนที่มีมีคู่อยู่แล้วมีคนรักอยู่แล้วดาวเจ้าเรือนคู่ครองดาวเจ้าเรือนในก็คือดาวศุกร์เนี่ยมันโคจรไปสัมพันธ์อยู่กับดาวพุธในเรือนการงานคู่คนรักจะนำโชคดีในเรื่องของการงานมาให้อะไรที่มาจากคู่อะไรที่มาจากคนรักและเป็นเรื่องงานล้วนแล้วแต่เป็นอะไรที่ดีทั้งสิ้นนำมาซึ่งความเฮงนำมาซึ่งผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับทั้งสิ้น ส่วนคนที่ยังโสดแล้วมีความรักใหม่ๆเข้ามาขอให้ดูให้ดีนิดนึงโดยเฉพาะถ้าเกิดไปเจอจากทางโซเชียลมีเดียมีโอกาสนะครับจะได้อะไรที่ไม่ happy เหมือนที่คุณคาดคิดอาจจะเจอแบบตัวจริงแม่งไม่ตรงปกอย่างเงี้ยเป็นไปได้เลยหรือไปเจอความรักที่แบบหลอกๆความรักที่แบบมันมีอะไรที่มันไม่ค่อยเปิดเผยต้องดูให้ดีนะครับเน้นย้ำว่าโดยเฉพาะรักจากโซเชียลพิจิกที่โสดและเจอความรักจากโซเชียลให้ระมัดระวังให้ดีนะครับระวังนะที่ย้ำว่าเจอตัวจริงไม่ตรงปกนั่นแหละหรือคุยไปคุยมาอุ้ยตอนคุยกันดีดีพอมาเจอตัวจริงแม่งไม่เหมือนกับที่คุยไว้สักอย่างเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ส่วนสีที่นำโชคมาให้ก็คือสีส้มแล้วก็สีแสดไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเออสีแดงด้วยนะครับสีแดงด้วยไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า หรือสีของกระเป๋าจะเป็นกระเป๋าถือกระเป๋าสตางค์นะครับสีเหล่านี้จะนำโชคดีมาให้ใช้สีเหล่านี้ในการติดต่อเจรจาในการไปติดต่อในการไปเจรจาจะเป็นกระเป๋าสะพายเป็นกระเป๋าอะไรก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่นำสิ่งที่ดีมาให้ทั้งสิ้นไปดูเถอะขอให้โชคดีครับ สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล